รายได้ที่Crowd1นะคะจ่ายให้กับนักการตลาดนะคะเป็นข้อแรกนะคะก็คือโบนัส Fear of Loss นะคะหรือโบนัสกลัวการสูญเสียนั่นเองนะคะโดยมีเงื่อนไขนะคะถ้านักการตลาดCrowd1นะคะแนะนำสมาชิกเข้ามาได้4คนภายใน14วันคุณสามารถจะรับโบนัสข้อนี้ไปได้เลยนะคะทางCrowd1จะจ่ายเป็น gift code หรือ gift ของขวัญให้นะคะตามมูลค่าแพ็กเกจที่นักการตลาดได้ลง ซื้อแพ็กเกจไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะถือว่าเราได้กลับคืนมาแล้วนะแล้วเราสามารถจะสร้างรายได้ทำโบนัสข้ออื่นๆได้นั้นถือว่าเป็นกำไรของเราแล้วสุดยอดไหมคะนะแต่บางคนบอกว่าทำไมจะต้องบังคับด้วยนะคะนกบอกได้เลยนะคะว่าCrowd1ไม่ได้บังคับให้ทุกคนนะคะทำนะคะในการรับโบนัสข้อนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่านะคะใครทำได้ก็รับไปใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นของขวัญนะเป็นของขวัญให้สำหรับคนขยันนะคะที่ตั้งใจนะตั้งใจที่จะมาเริ่มต้นในการสร้างรายได้ไปกับCrowd1นะคะก็สามารถจะรับข้อนี้ไปนะคะก็บอกนะคะว่าไม่ได้บังคับจริงๆข้อนี้นะซึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องแนะนำคนน่ะนะ4คนน่ะแล้วมีแบบโอ้กำหนดด้วยอะไรเงี้ยนะคะแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะนกขอบอกได้เลยนะคะว่าของเรานะคะเป็นการแนะนำให้ซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เข้ามานะคะเราไม่ได้ให้คุณนะมาลงทุนนะลงทุนในการซื้อแล้วก็ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีการแบบว่าซื้อซ้ำหรือลงทุนซ้ำนะคะเพราะว่าเราสามารถจะซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้นะคะ เริ่มต้นนะคะแล้วก็ซื้อครั้งเดียวนะคะสามารถจะนะคะ สร้างรายได้เก็บเกี่ยวรายได้กับCrowd1ไปจนตลอดชีพเลยคุณไม่ต้องนะคะไม่ต้องที่จะมานั่งจ่ายอีกอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่านะคะเป็นการบอกได้เลยว่า ไม่ใช่เป็นการลงทุนอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ